First person you took a picture with on stage คนแรกที่คุณถ่ายรูปด้วยบนเวทีเนี่ย ใช่พี่นกไหม
คนไทยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะพี่นกเขาพูดในรายการเขามาในรายการนะเขาบอกว่าก่อนที่เหมือนเขาจะไม่ได้เข้าไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
แต่คุณพูดอยู่ประโยคนึง
ค่ะ
บอก he's my family, he's my brother ขยายความตรงนั้นหน่อย
คือคือตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มประกวด Miss World แล้วปอได้เห็นถึงเอ่อความใส่ใจของทางกองประกวดในเรื่องของความปลอดภัยของนางงามอะค่ะ
ครับ
เราก็รู้ว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเป็นยิ่งคนมงแบบเนี้ยค่ะ ในวัน final ทุกอย่างมันจะวุ่นวายมาก
อือฮึ
แล้วเขาก็จะต้องคุ้มกันเป็นพิเศษ แต่ว่าเอ่อในขณะเดียวกันทางกองเขาก็พูดกับโอปอตั้งแต่วันแรกเลยเอ่อ you Enrique everyone told me since the first day that I will my family is the first people that I will be seeing
Right.
แล้วตอนที่พี่นกเดินเข้ามาค่ะโอปอก็เห็นว่าว่าเห็นทุกคนแบบร้องไห้
ครับ
แล้วปออยากเจอทุกคน
อือฮึ
โอปอก็เลยต้องบอกบอกทางกองว่า they're my family เพื่อให้พี่นกแล้วก็คนอื่นสามารถที่จะ reach มาหาโอปอได้ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่มันวุ่นวายมากๆตรงนั้นก็เลยมีพี่นกได้เข้ามาคนเดียว ส่วนคุณแม่แล้วก็แม่ปุ้ยคนอื่นๆ
อืม
ก็ได้มาเจอหลังเวทีค่ะ
อืม
คือเราเราเรารู้สึกว่าพอไปถึงณตอนนั้นนะคะ คนไทยทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือ Family โอปอหมด
ครับ